เฮ้ยทุกคนคนมีเด็กที่ไหนมาเคาะประตูน่ะ
ปาลินปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
นะมาเคาะประตูหน่อยทุกคน ลงไปดูสิว่ามีใครนะมาเคาะประตูดึกๆขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ยมีเด็ก เฮ้ยมีเด็กที่ไหนมาเคาะประตูนะ เฮ้ยทุกคนวันนี้มีเด็กที่ไหนมาเคาะประตูนะ ไปหนูหนูมาทำอะไรคะ หนูหิวเหรอ โอ้ มาเลยมาเลย มามา ตามขึ้นมาได้เลยตามขึ้นมาได้เลย โอ้ใส่ชุดอะไรเนี่ย ใส่ชุดอะไรเนี่ย หนูหิวไหม หนูหิวไหมไม่พูดไม่จาเลยเด็กๆพวกนี้เนี่ยเอานั่งรอตรงโต๊ะนี้ก่อนแล้วกัน เอานั่งรอเลยหนูหิวไหม หนูจะไปไหนกันน่ะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอ หนูหิวไหม ไม่พูดเลย ไม่พูดเลยหนูหิวไหม โอ้อะไรกันมาหรือยังเด็กๆกินมายัง โอ้ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นน่ะเสียงมันน่ากลัวจังเลยอะทุกคน อันนี้กินอะไรมาหรือยังผีพยาบาลอ๋อ อันนี้กินอะไรมายังแม่มด โอ้ทำไมมันน่ากลัวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวมาให้กินนะ อะไร
เยอะๆเลย
เอาเยอะๆเลยใช่ไหมมาดูเมนูแรกกันทุกคน ว่าวันฮาโลวีนวันนี้เด็กๆจะได้กินอะไรกันนะ มาแล้วเมนูแรก ลองเปิดดูสิโอ้โหมันคือ หัวกะโหลกกับเลือด หยิบเอาเลยใครจะกินอันไหนก่อน
หัวตลก
หัวกะโหลกแม่มดจะกินหัวกะโหลก อ๋อ แสบปะ
อืม มันเป็นช็อกโกแลต
อัน อันนี้อันนี้คือ
เลือด
เลือดโอ้โหนางพยาบาลจะต้องการเลือดนะทุกคน นางพยาบาลต้องการเลือด โอ้โหเลือดรสชาติเป็นยังไงนางพยาบาล อร่อย อืม
มันเป็นรสสตรอเบอรี่
โอ้ เลือดเป็นรสสตรอเบอรี่เหรอ อืม
กัดไม่ออกเลือดติด
ว้าวเลือดติด โอ้โห
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตเลือดหรือเปล่าข้างในน่ะ ไม่มีหรอ โอ้ยทำไมทำไปกินไปต้องทำตาแบบนั้นด้วยอ่ะมันน่ากลัวนะทุกคน
กินไหม
ให้โอ้โหให้เจ้าของบ้านกินด้วยเหรอ อืมอืมทำไมกลิ่นมันคาวๆเลือดน่ะ
ก็แค่ติดลิปสติกอ่ะ
อืมก็ติดนิดติดนิดเดียว โอ้โหแม่มดต้องเติมเลือดก่อนนะทุกคนเพื่อจะได้มีพลัง แม่มดเติมเลือดไปแล้วโอ้โห แม่มดเต้นท่าอะไรนะ
แม่มดกระโดดทำไม
พวกเจ้าอิ่มหรือยัง
ยัง
ยังไม่อิ่มเลยเหรอ
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
โอ้เอาอีกเหรอยังไม่อิ่มเลยเหรอ โอเครอก่อนนะ ทุกคนสงสัยเด็กๆอ่ะจะอยากกินน้ำแล้วเดี๋ยวเอาน้ำให้เด็กๆดีกว่า อุ้ยทำไมน้ำมันกลายเป็นสีเลือดอ่ะ โอ้เอาน้ำ
น้ำแดงอยากกิน
โอ้อันนี้คือ เฮ้ยทำไมเยลลี่พ่อมันกลายเป็นลูกตา อืม เป็นฟันด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่เป็นไรเอาใส่ปากเอาไม่ได้นะ เอาแบบแดคูล่าหน่อย
อันนี้คือ
ชอบจิ้มไปเลย ได้แล้ว
อ่ะกินได้เลยโอ้โห เมนูที่สองก็คือกลายเป็นโอ้ นี่อืม อืม กินฟันเลยเหรอฟันเดคูล่าเหรอ อันนั้นคืออะไรน่ะขอดูหน่อย โหดื่มเลือดเพิ่มพลังเหรอแม่มด แม่มด
ตูนไม่ได้
แม่มดดื่มเลือดเพิ่มพลัง
เหมือนโกนเหมือน้คนเลยอ่ะ
โอ โหกินลูกตาไปเลยเหรอกินทั้งคำเลยเหรอ โหเต็มปากเต็มคำมาก รสชาติเป็นยังไงเลนดี้ลูกตาบอกเราหน่อย
มันรสชาติเหมือนเยลลี่
โอ้มันรสชาติเหมือนเยลลี่เลยเหรอ อันนี้เจ้าอิ่มหรือยัง
เยอะ
ยังเลยเหรอ นางพยาบาลทำไมกินเยอะจังเลย อันนี้เจ้าอิ่มหรือยัง ยัง
เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันอยากกินอีก
กินอะไร
กินขนม
อ่าเมนูนี้คือเมนูข้าวกับปลานะเราเอามาเสิร์ฟ แม่มดกับนางพยาบาลมันกลายเป็นอะไรเปิดเลยโอ้โหคนเฮ้ยมันเป็นคน
มันเป็นวางมันเป็นเยลลี่
เยลลี่เหรอ ไหนลอง พวกเจ้ากินกระดูกคนไปตรงเต็มเลยเหรอ อือหือ กินคอไปแล้วเหรอ
อ้าวกินคอไปแล้ว
อืมกินคอไปแล้วโอ้โห แม่มดเนี่ยช่าง โอ้โห อันนี้มันคือ ลิ้นมนุษย์ แน่นอนเลย
หักครึ่งเหรอ
ไม่ใช่ โอ้โห และโอ้โหทำไมลิ้นยาวจังเลย โอ้โห นางพยาบาลโอ้โหลิ้นยาวจังเลยอ่ะ
ลิ้นขาด
โอ้ โห ทำไมอะไรอ่ะ
ค้างคาว
อุ้ยกินค้างคาวแม่มดกินค้างคาว เฮ้ยเอออ้วเฮ้ย เมาเลยเหรอ
อะไรอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยทำไมเขามาข้างหลังได้อ่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลย
นู่นอีกแล้ว
ฮะ พวกเจ้าอิ่มกันหรือยัง
เย้
โอ้โหนี่คือเมนูที่เราเปิดได้เลย โอ้มันคือ เข็มฉีดยานี่นางพยาบาลกินเข็มฉีดยาเหรอ โอ้โหอันนี้ล่ะ โอ้ เฮ้ยทำไมไม่มี รูปผีอยู่ในปากเฮ้ยมีรูปผีอยู่ในปากเฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลยโอ้โหกินไปแล้วกินผีด้วยโอ้โห
มันเป็นกระดาษ
โอ้โห มันลอกติดได้ด้วย นางพยาบาล
จะกินนี้หมดเลย กินไม่ออก
มันออกจ้ะ
นะทำหน่อยสิมันไม่ออกยังไงนะทำมือหน่อยสิ
รสชาติเป็นยังไงปาลิน
อืม
อืม
ออกยัง
เข็มฉีดยารสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
พวกเจ้ามาแต่ไหนกันยังไม่บอกข้าเลย
มาจากฮาโลวีนมืดมืด
โอ้มาจากฮาโลวีนมืดๆเหรอ เอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะเฮ้ยเขาไปไหนกันอ่ะเขาหายตัวกันได้เลยเหรอ เอ้า แม่มดไปไหนแล้วเจ้าเห็นแม่มดหรือเปล่า
เห็นอยู่อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเหรอ ไม่เห็นมีเลย ไม่มี
อยู่นู่น
ไม่มี อยู่ตรงไหนอ่ะ
โทรศัพท์
ว้ายอยู่ตรงนี้นี่เอง แม่มด นางพยาบาลไปไหนล่ะ
อยู่ข้างหลังพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นทุกคน
อยู่นี่
เฮ้ยไม่เห็น อ๋อ โอ้โหแม่มดกับนางพยาบาลกำลังผีนางพยาบาลกำลังกิน เข็มฉีดยานะทุกคนโอ้โหแซ่บปะ สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเราก็มารีวิว เรามารีวิวขนมแบบสนุกขนมแบบสนุกสนุกในเทศกาลฮาโลวีน ก็ยังมีเทศกาล Trick or Treat ใช่ไหมโหที่เป็นแบบ เด็กๆจะไปที่ไหนก็จะได้ขนมใกล้ถึงฮาโลวีนแล้วก็ขอให้ทุกคน
กดติดตามให้ช่องปาลินกับน้องปายด้วยนะคะ
bye bye